สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกม Ocean Shooter นะวันนี้เราจะมาถอนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีกันโอ้โหในรอบกี่ปีอะทุกคนในรอบประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วนะทุกคนที่ผมไม่ได้ถอนสำหรับสายฟรีสำหรับเกม Ocean Shooter มาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับใครที่สงสัยนะพี่สายฟรีถอนได้ไหมอันนี้มารอลุ้นกันดีกว่าไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะตรงนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันแหละนะทุกคนเพราะผมถอนล่าสุดไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนที่แล้วน่าจะช่วง ต้นปีที่แล้วอ่ะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะก่อนอื่นเดี๋ยวเราล็อกอินกันก่อนนะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวมาเช็คกันดูดีกว่านะทุกคนว่าผมเป็น วี ไอ พี ไหมนะสำหรับใครที่สงสัยนะมาเช็คดูที่ตรงนี้นะครับอ่านี่สังเกตดูนะครับผมไม่ใช่ วี ไอ พี นะและมีคนสงสัยด้วยนะครับสำหรับผมที่เป็นสายฟรีใช้ระยะเวลานานไหมนะครับตอบบอกไว้เลยนะทุกคนสำหรับครั้งแรกนะทุกคนตรงนี้ผมถอนครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันมันจะมีประวัติอยู่อ่านี่ถอนไปล่าสุดประมาณ เดือนตุลาคมอะทุกคนเดือนตุลาคมวันที่สิบ สองพันยี่สิบสามอะทุกคนถอนล่าสุดสำหรับใครที่เป็นสายฟรีอะทุกคนตรงนี้คุ้มอยู่นะทุกคนค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีที่ยังไม่ได้เติมเล่นแรกๆเลยอ่ะทุกคนถอนง่ายมากๆสิบบาทหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เพื่อนๆถอนสิบบาทไปแล้วใช่ไหมทุกคนการหาคะแนนนี่ค่อนข้างที่จะยากมากๆอ่ะทุกคนค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าที่กล่องจดหมายทุกคน สังเกตดูผมมีแค่นี้อ่ะทุกคนนี่ปกติแล้วมันจะขึ้นการเติมใช่ไหมทุกคนอันนี้สังเกตดูนะ ขอบคุณ อืมช่องการชำระเงินเฉพาะ สำหรับการใช้จ่ายนะทุกคนสำหรับตรงนี้เราก็ได้รับกำไรเงินคืนนั่นเองอ่ะทุกคนตรงนี้นะผมก็ยังไม่ได้เติม วี ไอ พี ปกติมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะปกติมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหรือผมเติมไปอ่ะทุกคนผมเติมไปประมาณห้าบาทนะทุกคน ห้าบาทอ่ะสรุปแล้วนะทุกคนถ้าผมถอนออกมาได้จริงนะทุกคนรวมทั้งสิ้นแล้วนะผมทำการเติมไปประมาณห้าบาทหรือเปล่าทุกคนประมาณห้าบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คดูกันดีกว่าไม่ได้ สรุปแล้วนะผมเติมไปประมาณห้าบาทนี่มั้งทุกคนห้าบาทนะแล้วก็ทำการสะสมสรุปแล้วนะทุกคนเราลงทุนไปประมาณห้าบาทนะทุกคนที่ต้องทำการเติมหลังจากนั้นนะครับก็จะได้รับเงินคืนมาไปมาคืนประมาณสิบห้าบาทนะทุกคนผมว่าคุ้มอยู่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับตรงนี้สังเกตดูนะสำหรับการถอนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะย้ำสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะจะใช้คะแนนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆใช้คูปองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คูปองในการแลกอยู่ที่สิบบาทและตัวต่อมานะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีสังเกตดูเอ้ยสายเชิญเพื่อเอ้ย สายเติมดีเออนะ ตรงนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็ต้องพิจารณาดูดีๆแล้วกันจะลดลงมาอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะทุกคนใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ หกร้อย คูปองเท่านั้นในการเติมอยู่ที่ สิบ บาทในการถอนเข้า truemoney Wallet ในคลิปนี้เราจะมาถอนกันดีกว่านะ ว่าจะสามารถถอนเงินเข้า truemoney Wallet ได้หรือเปล่านะ ผมก็สงสัยเหมือนกันแหละนะมาลุ้นกันดีกว่า ตอนนี้นะผมมีคูปองอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบห้า คูปองใช่ไหม ตรงนี้ผมลองเล่นค้างไว้อยู่นะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เอาตรงนี้หรือเปล่า อ่า นี่นี่นี่น่าจะค้างอยู่ตรงนี้แหละทุกคน ระดับไม้อ่ะทุกคน มีไหมอ่า นี่ ระดับไม้ อ่ะ มาลองหมุนกันดีกว่านะทุกคนว่าเราจะได้เยอะไหม สามสิบ คูปองก็ถือว่าผ่านอยู่ อ่ะ เราได้ไปที่เรียบร้อยก็คือผมสะสมเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน คูปองหายากมากๆเลยนะทุกคน บอกตรงๆ แล้วก็เหรียญนะทุกคนที่เพื่อนทำการเล่นสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะ อ่ะ เห็นไหม สะสมไปเรื่อยๆแบบนี้นะ กดคลิกรับทั้งหมด อ่า มีตัวอื่นอีกไหมทุกคน มีตัวอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะ หรือการล็อกอินมี ไม่มีแล้วนะ ก็ได้มาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ อ่ะ เหรียญลองเล่นสักพักหน่อยแล้วกัน เพื่อเติมได้นะทุกคน เผื่อเล่นได้นะ อ่ะ ลงทุนต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยทุกคน หนึ่งร้อยใช่ไหม อ่ะ โอ้โห ยิงกี่ครั้ง สี่ครั้งใช่ไหม อ่ะ หนึ่ง หมดแล้วทุกคน เฮ้ย ได้อยู่ ยิงครั้ง ครั้งละเท่าไหร่อ่ะ ครั้งละสามร้อยอ่ะทุกคน เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคน ยิงทีละทีละหนึ่งนัดอ่ะ โอ้โห อ่า หมดไปเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ก็สามารถรับได้ อ่า ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อย รับเพิ่ม รับเพิ่มนะทุกคน อ่า ยิงทีละหนึ่งนัดทุกคนจะได้ไหม นัดสุดท้าย อ่า หมดไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองแลกกันดีกว่าทุกคน เรามาลองแลกกันดีกว่านะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ คูปอง มาลุ้นกันดีกว่า เงินจะเข้า truemoney Wallet ไหม ทำการกดคลิกที่แรก เพราะผมถอนครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ทำการกดคลิกที่การถอนนะ สำหรับตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทำการกรอกนะทุกคน สำหรับชื่อนามสกุล Wallet ไอ ดี ตรงนี้เป็นเบอร์ truemoney Wallet นะทุกคนที่เพื่อนๆจะต้องทำการกรอกเข้าไปนั่นเอง อ่ะ หลังจากนั้นทำการกดถัดไปนะฮะ ทำการกดยืนยัน อ่า นี่ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอนออกมาเป็นที่เรียบร้อย เงินเข้าเรียบร้อยทุกคน เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะ สังเกตดูนะ เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย สังเกตดูนะ เงินเข้าอยู่ที่ สิบ บาทนะทุกคน สำหรับตรงนี้ โอ้โห เข้าไวมากๆอะทุกคน เข้าไวมากๆนะทุกคน ไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำนะทุกคน ไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำเงินก็จะเข้า truemoney Wallet แล้วทุกคน สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าคุ้มมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสำหรับอัตราการแลกเปลี่ยนที่เราได้ทำการถอน ตรงนี้นะครับ สรุปแล้วนะทุกคน เราถอนล่าสุดไปปีที่แล้วทุกคน สิบ บาทนะ สำหรับใครที่เป็นสายฟรี ครั้งที่สองในวันนี้อ่ะทุกคนในปี สอง พันยี่สิบสี่ สรุปแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายฟรีตั้งแต่ผมเล่นมาทุกคนถ้า ก็ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาท แล้วก็หักสำหรับตัวที่ผมเติมไปเมื่อกี้อีกนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รับมาไปที่เรียกว่าได้ยิงยิงได้ไหมทุกคน ยิงยิงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยพูดต่อนะ นี่ยิงไปดิ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยอ่ะไม่เป็นไรต่อต่อนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ได้ทำการเติมไปอยู่ที่ห้าบาทนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายฟรีอะทุกคนอ่ะสังเกตดูนะเติมไปไม่เยอะนะทุกคนเราเติมไปประมาณห้าบาทเราได้คืนมาอยู่ที่สิบห้าบาทนั่นเองนะทุกคนสรุปแล้วสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็ยังมีโอกาสเล่นได้แล้วก็สามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้สำหรับใครที่จะทำการเล่นก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันสำหรับใครที่จะทำการเติมนั่นเองสำหรับ Ocean Shooter มาอัปเดตหน่อยแล้วกันไม่ได้อัปเดตนานพอสมควรสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนั่นเองนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สงสัยก็เม้นใต้ล่างคลิปได้เดี๋ยวผมพยายามมาตอบนั่นเองโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ